สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สองห้าเก้านะครับมีพระสวยๆยี่สิบรายการมานำเสนอพร้อมกับรายการพิเศษหนึ่งรายการนะครับรวมเป็นยี่สิบเอ็ดรายการนะครับยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับรายการพิเศษเดี๋ยวมาฟังท้ายคลิปนะครับช่วยเป็นกำลังใจนี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับเบิ่งเข้าไปไลน์ชื่อหมูนะครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับเบอร์ไลน์และเบอร์ติดต่อนะครับเบอร์เดียวกันศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งส่งทุกวันนะครับส่งทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับจะส่งรอบประมาณไม่เกินบ่ายโมงนะครับทุกรายการนี้คือส่งหมดไม่มีวันหยุดนะครับเพราะว่าบางคนไม่ได้เล่นไลน์แล้วผมส่งสลิปไปให้ไม่ได้ก็บอกไปในไลน์อย่างนี้นะผมเริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่สองห้าเก้าเลยนะครับเป็นผ้าลีลานะครับนี่ชัดๆเป็นผ้าลีลาชินเขียวนะครับนี่สองหน้านะครับลีลาชินเขียวนะครับเป็นผ้าลีลาชินเขียวนะครับรายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับวัดยางนะครับพระโขนงนะครับนี่หลวงพ่อโตวัดยางนะครับอยู่พระโขนงนะครับกทมนะครับนี่เหรียญวัดยางนะครับรายการที่สามเป็นพระศิวลีเนื้อดินนะครับหลวงพ่อกวยนะครับศิวลีองค์เล็กนะครับเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับนี่รายการที่สี่องค์ขนาดเล็กมากครับจะเป็นผงใบลานนะครับเป็นพระสังฆจายนะครับแต่ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะแต่เก่าแน่ครับเก่ามากเลยนะครับนี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์คล้ายๆเท่าๆกับเนื้อชิ้นหลวงปู่สุขเลยนะครับองค์จะเล็กแต่เป็นนี่เป็นเนื้อใบลานนะครับเนื้อผงใบลานนะครับรายการที่สี่รายการที่ห้าเป็นเข็มกัดนะครับนี่นะครับเข็มกัดสวยๆเลยนะครับนี่ด้านหลังมีเข็มกัดยังอยู่ครบนะครับเป็นเข็มกัดได้เป็นเลี่ยมได้นะครับเป็นห้อยได้นะครับเป็นวัดดาวดึงส์นะครับนี่ไม่รู้ที่ไหนนะครับวัดดาวดึงสารามนะครับเป็นหลวงพ่ออะไรนี่ผมไม่ทราบนะได้มาก็เลยไลฟ์ให้ดูนะครับสวยๆนะครับรายการที่ห้ารายการที่หก เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่เป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่หกนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะ รายการที่เจ็ด เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ นี่นะครับพระนี้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์แต่แปลกนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ พระเจ้าห้าพระองค์เป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผง รายการที่แปด เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดเกตนะครับ เนื้อเก่าๆกึกๆเลยนะครับนี่ ด้านหลังไม่รู้เป็นเลอะอะไรมานะครับ นี่นะครับเป็นพระวัดเกตนะครับ รายการที่แปดนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับรายการที่แปดนะวัดเกตนะครับนี่ วัดเกตนะครับ รายการที่เก้า เป็นพระขุนแผนนะครับ นั่งกะโหลกนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะ แต่ด้านหลังนี่ยันเหมือนหลวงพ่อกวยมากเลยนะครับ มีคนเคยสั่งผมนะผมจำไม่ได้ว่าเป็นท่านใดสั่งไว้นะครับ ขุนแผนนั่งกะโหลกนะครับ รายการที่สิบ เป็นพระพิมพ์แปลกนะครับเนื้อดินเผานะครับ ข้างล่างเป็นหัวกะโหลกเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนเหมือนกันนะครับนี่ ด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะเป็นพิมพ์ทรงแปลกดีนะครับถ้าใครรู้จักนี่เขารู้จักเลยนะ แต่ผมไม่รู้จักนะครับนี่ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระทองเหลืองนะครับหล่อทองเหลืองนะ สามขานะครับเป็นพระพุทธสามขานะครับ หน้าตักอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วได้จะได้นะครับนี่ เดี๋ยวผมดูหน้าตักให้นะ ไม่ถึงนิ้วนะครับ ประมาณสองเซนกว่าๆนะเป็น สามขานะครับหล่อทองเหลืองสามขานะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ อุ้ยโทษนะครับ รายการที่สิบสอง โทษนะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นพระสังฆจายนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ ไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับนี่ประทานโทษนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน เป็นมาหลายวันแล้วนะครับนี่ รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระปิดตานะครับคุกลักเก่านะ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ ลงทองนะครับนี่ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อเขียวๆเลยนะครับนี่ เป็นสมเด็จที่ไหนผมไม่รู้นะแต่บ้านนี้ผมเคยได้มา เป็นพวกสมเด็จหลวงพ่อทาบเยอะนะเป็นพิมพ์เล็กนะครับแต่อันนี้มันมาแปลกนะครับใหญ่กว่าเขาเลย นี่นะครับได้มันที่เดียวกันสิบสี่แล้วนี่หมายเลขสิบห้านะครับ พิมพ์นี้เคยมีคนเช่าไปเขาว่าเป็นหลวงพ่อทาบนะครับนี่ วักกระบกคึงพึงนะ มีรายการที่สิบห้านะครับได้มาที่เดียวกันนะ รายการที่สิบหก ก็เป็นเนื้อเขียวๆเหมือนกันนะครับแต่เป็นพิมพ์นางกวักนะครับนี่ เป็นพิมพ์นางกวักนะครับ ไม่เคยเห็นนะครับพิมพ์นี้นะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระนางกวักนะครับพิมพ์เล็กนะครับ แต่ว่า เป็น ลายสายลุ้งนะครับ องค์เล็กนะครับอันนี้องค์เล็ก ประมาณพิมพ์คล้ายๆทรงมฤคทายวันพิมพ์เล็กเลยนะครับ แต่นี่เป็นเนื้อลาย สายลุ้งนะครับไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับนี่ เป็นนางกวักนะครับ รายการที่สิบแปด เป็นพระปิดตานะครับ องค์ใหญ่เลยนะครับไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับด้านหลังมีตะกรุดฝังยาวนะครับสองดอก เนื้อหาดีนะครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับรายการที่สิบแปดนะครับนี่ องค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่พอๆกับจัมโบ้หลวงปู่โตเลยนะครับนี่ แต่ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เผื่อท่านใดรู้นะรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นงั่งตัวเล็กนะครับตัวเล็กเลยนี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ด้านหลังมียันมีอักขระนะครับนี่ เหมือนจะมีเขียนนะแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับนี่ เป็นสายไหนนี่ผมไม่รู้นะครับเป็นเกจิท่านใดสร้างผมไม่ทราบนะครับเป็นตะกั่วนะครับรายการที่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบ เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับ สภาพผ่านการใช้แต่องค์ไม่ใหญ่มากนะครับ เลี่ยมพลาสติกเก่านะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับครบยี่สิบรายการนะครับยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นพระแม่โพธิ์ศพนะครับเนื้อโลหะเก่าเลยนะครับนี่ อันนี้ <coughs> เป็นรายการพิเศษนะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ นี่นะครับครบยี่สิบเอ็ดรายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ